นี่ รอยอะไรนะรอยวาดเหรอ เป็นดอกมงดอกไม้ครับ อืม อืมอร่อย เออสมคำล่ำลือ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับลัดเลาะเกาะแกะวันนี้เราจะไปไหนกัน วันนี้เราก็จะมา ที่นี่นะ ปราสาทหินพิมาย วันนี้ไม่มีน้องกั้งกับน้องกรีดมานะครับ วันนี้ก็จะมีลุงแก่ๆมากัน <laughs> ไม่กี่คน
หยุดทันทีเลย
ปราสาทคุณพิมาย
นี่อะไรนี่อะไรดูดิ
เป็นของโคราชหรือว่า เขาเรียกว่าตำบลหนึ่งหรืออำเภอหนึ่ง
ซุ้มประตูและกำแพงแก้วซุ้มประตูหรือคนละอะไรกัน
อำเภอใช่ไหม
นี่นะ
ไม่หรอกผมอ่ะที่ทำงาน
สวยดีว่ะ
สวยนะ
คุณพิมายสองคน
ปราสาทขอม สวยมาก โหอารยธรรม
ได้
เหรอ เพราะอะไรเป็นรูๆอ่ะ
ได้มา เอาแมสออกสิไม่ใส่หรอก
การบูรณะก็เป็นอีกแบบนึง
สวยอ่ะ มนต์ขลังมนต์ขลังมีมนต์ขลัง
คิดเดียวว่าหินขนาดนี้คนไม่ได้อยู่กัน กี่วันก็จะสร้างเสร็จ
อ๋อเขามีงานประจำปีหรือเปล่า ใช่ไหม
นี่เนาะ พี่ก้างมุมนี้ ไป ใช่ ไปโพสท่าตรงนู้น ทำท่าไหนอะของ หนึ่ง
ห้ามปีนห้ามป่าย
โอ
อืม้ คิดดูเลยเมื่อก่อนมันจะสวยขนาดไหนเนาะ
สวยนะ ใช่ใหญ่ขนาดไหนอะ คือปราสาทหินแดง ในนี้มีอะไรอ่ะ เข้าได้ไหม โอ้ เนี่ย เก่า นี่คือ เสียงอะไรอ่ะนก
เอา พิราบ
ใช่ ปางพระประธาน
วาง
อันนี้คือปางพระประธาน ว้าว เป็นหลุม เขาต้องใส่อะไรไว้สักอย่างนะ เนี่ย
พูดถึงแล้วดูแล้วก็ หินเนี่ยเย็นดีดูแล้วรู้สึกว่ามันเย็น
โอ้อ๋อนี่เขา
คือถึงว่าเมื่อก่อนนี้ทำไม
พวกดูรวมนี่
ใส่ไม้ใส่อะไรด้วย
ต้องใช้ไม้ ใช้หิน
อันนี้เขาน่าจะเพิ่งทำ
หินอ่อนหินอ่อนสีขาว
นี่คือปางในปางพระประธาน โอ้เยี่ยมเลย นี่น่าจะบูรณะขึ้นมาใหม่ชุดนี้ สวยมากสวยดีด้วย ในนี้ก็จะมี
ใครจะถาม
พระด้วยนะ ใครเอาพระมาสอนก็ไม่รู้นะ ซนจริงๆ ป่ะ
ตั้งเป็นท่าตั้งแบบ
อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งกำแพงใช่ไหม
ย้อนแสงขนาดนี้จะได้เหรอ
โอ้ สวยงามมาก สวยงาม ห้ามขีดเขียนระวังหินหล่น อันนี้นี่คืออะไรอะครับ เหมือนทั่งเหมือน อันนี้ก็จะเป็น ภาษาขอมนะที่อยู่ตรงกำแพง ซึ่งตรงนี้เขาก็จะเอา แผ่นอะคริลิก ปิดไว้นะครับ เพื่อป้องกัน ความเสียหายที่จะเกิดขึ้น
อ๋อ นี่คือ รอยจารึกเก่าเลยเหรอ
ใช่
แล้วเขาก็เจาะใส่พุกซะ
ใช่ ปิดไงแบบว่ากันไอ้พวกมือบอลมาขูดไง
อันนี้เป็นภาษา
แล้วถ้าแบบ จับมัดมือก่อนเลยนะ
จับมัดมือก่อนเข้าใช่ไหม
คนที่จะเข้ามาในนี้
เออ ห้ามเอาอุปกรณ์อะไรนะของมีคมไหมเข้ามา
เอามือ ให้มือไพ่หลัง ดูดิ
เฮ้ยนี่ รอยอะไรนะรอยวาดเหรอ เป็นดอกมงดอกไม้อะไรอะ นี่เห็นนะ น่าจะพอที่จะหลงเหลือได้ดูแต่คิดว่าสมัยก่อนน่าจะมีเต็มหมดนั่นแหละ แต่แบบว่า
แกมีเป็นร้อยปีแล้วนะ
ใช่มันก็หายไปไง ต้องให้เปิดได้ด้วยไหม ท่านสส ท่านสสเงียบครับร้านนี้ครับที่เขาบอกว่าอร่อย
ใช่ครับ เป็นการ
ก็มา ชื่อร้าน Mevalin cafe นะ เราจะไปชิม
ยังไม่จบใช่ไหม
เขาว่าเป็นร้านดังใช่ไหม
มันดัง
อ่ะเราจะมาลองชิมกาแฟกันว่า ร้านนี้เป็นยังไงบ้าง ก่อนจะไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ โอ้ร้านเขา ใช้ได้นะ สวยมากครับ อันนี้ก็จะเป็นราคา นะครับราคาเครื่องดื่ม เขาบอกว่าเค้กร้านนี้อร่อยนะครับ ก็จะมี ชีสหน้าไหม้ นมสดนะอันนี้ชีสหน้าไหม้อันนี้ส้มนะครับเค้กส้ม อันนี้พานาคอตต้า แล้วก็หน้าไหม้ เดี๋ยวเราจะมาลอง ชิมกันนะครับ อันนี้อย่างชานมเย็นนะครับใช้วัตถุดิบตัวไหนอะครับ
จากที่ร้านเป็นเกรดพรีเมียมหมดเลย
หาซื้อในบรบือไม่ได้
ไม่ได้
คือต้องสั่งมา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อ่ะพี่ ลองรีวิวให้ดูหน่อย
อันนี้บริการของทางร้านฟรี
ไอ้ขอบคุณครับ
อันนี้ทำได้ไหมถ้าทำได้
เดี๋ยวเราจะลองชิมอันนี้อะไรนะชีสเค้กหน้าไหม้ครับ
เราแบบคุยกันได้ไง
โกโก้บานาน่านี่คือใส่หัวเชื้อใช่ไหม
อร่อย เออว่ะสมคำล่ำลือ
อ๋อเออเอาโกโก้
ลองเลยลองให้ได้
บานาน่าให้กู
เราชิมกาแฟก่อนนะคะ
ไม่ใส่แก้วมึง ก็ใส่แก้วร้านมันน่ะ ร้านกูไม่มี
เป็นไง
โชว์โลโก้
ลองเค้กสิเพื่อน
เปิดยังไงก่อน
ได้อยู่นะโอเคนะ
อันนี้ไม่เอาได้ไหมเนี่ยกินได้ไหม
ถ้ามันใส่มาก็กินได้อะ
จริง มันจะลงไหม
ได้กินมั้ยวันนี้
ไปกิน
เป็นไง
พุดดิ้ง
อร่อยอร่อย
กินอะไรเงี้ย
คุณไป นี่ได้เลยซื้อได้เลย คุณก็ไปนอนหลังรถได้เลยเดี๋ยวเปิดหลังรถให้นอนคนเดียวเลย
อร่อยเหรอ มีกลิ่นเอกลักษณ์ อร่อยอะครับท่านผู้ชม มาให้ได้เลยร้านนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ นี่เป็นอะไรนะฮะ
เอสเปรสโซ่เหรอ
เอสเปรสโซ่ร้อนอันนี้คือจะมีชามาให้ด้วย
อืม
อ๋อ ลองชิม เป็นยังไง
ลองชิมเหรอ
ชิมเลยฮะ เป็นไง พยักหน้าคือ
นี่น่าคืออะไร
ร้อน
ร้อน
ร้อนเลย
ข้างหลังก็ สั่งร้อนปานกลาง
โอเค
ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
มีร้อนปานกลางด้วยเหรอ
ใช่ใช่